สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสามหน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆแล้วก็ฝากคำเตือนนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ของเมื่อวานนะคะพี่ๆ ของเมื่อวานนี้ ท่านใดที่มาติดตามนะคะ ก็ตัวเด่นของเรามาทั้งสองตัวเลยนะคะ ให้เด่นที่เก้ากับสอง ตัววิ่งรูดน้องแอดเน้นไปที่สองนะคะ ก็วิ่งรูดสองของเรามาที่สอง สองนะคะ มาในรอบปกตินะคะ สายวิ่งรูดของเราก็ในตารางมาที่สอง สองนะคะ ส่วนเด่นเก้าเข้าไปที่เจ็ด เก้านะคะพี่ๆแล้วก็เก้า ห้านะคะท่านใดที่นำไปรูดวิ่งเนาะยินดีด้วยนะคะ ในตารางเข้าไปที่เก้า ห้ามาในรอบ วี ไอ พี นะคะพี่ๆแล้วก็รอบอื่นนั้นไม่มานะคะพี่ๆเดี๋ยวมารับชมวันนี้เลยนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่ๆมาในตัวเน้นตัวเจาะ วันนี้เด่นไปที่หนึ่งกับหนึ่งกับหกวิ่งรูดที่หนึ่งนะคะวันนี้ตัวเน้น หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง นะคะพี่ๆแนวทางวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามนะคะ โชคดีปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ